สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องเพลงฮอดงานแล้วเด้อค่ะ กำลังมาหาข้าวกินอยู่ เจ้าของงานเพิ่งฮอดว่าหั่นนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ มื้อนี้น้องเพลงมีงานมีตติ้ง มีตติ้งบอกวันเกิดนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเช็คซาวด์เช็คหยัง วันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะ น้องเพลงเตรียมเพลงใหม่มาสามสี่เพลง <laughs> ต้องสิลองผิดลองถูก ตอนนี้เพิ่นกำลังเช็คซาวด์ค่ะ
โอ้ มีเพลงลิขสิทธิ์นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในงานให้ดูเรื่อยๆ นะคะ ตลอดทั้งงานนะคะ บ่มีไลฟ์สดเด้อพี่น้องรอบนี้ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เรียนเชิญแม่ FC ทุกคนนะคะ